มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ แต่ขับเทรลเลอร์ว่ะ <laughs> นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะ มาดูกันว่า ความร้อนจะขึ้นไหมนะครับ ขึ้นเขาตอนกลางวันนะครับ ทำยังไงไม่ให้มันขึ้นนะครับ คือผมจะไม่ให้มันขึ้นนะครับ แต่มันกับพอท่านขึ้นหรอกวะเพราะว่าผมได้หมอน้ำไม่เยอะ นะครับ มาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม จะดูไปพร้อมกันครับกับบรรยากาศตอนขึ้นเขา ตอนนี้อยู่ที่เกียร์5นะครับผม5เอา3เลยแล้วกัน เกียร์3นะครับ ดูรอบเครื่องครับ เหยียบไว้เท่าเดิมนะครับ ถ้ารอบเครื่องมันลงก็คือต้องเปลี่ยนเกียร์ นะครับ เหยียบก็จะอยู่ประมาณ เปลี่ยนเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์2นะครับอย่าให้รถหยุดนะครับ ถ้ารถหยุดนะครับถอนต่อ <laughs> นะครับง่ายๆถอนต่อครับ <laughs> ถ้ารถหยุดอ่ะ ไม่ ติกากันนี่ไหม มันศูนย์ไหนผู้ใดวะขึ้นก็ขึ้นเนี่ยแต่เตอไปเลยว่ามันไหม นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์2นะครับเนี่ย เกียร์2ครับ ขึ้นไป อย่างนี้ก็จะเป็นเกียร์1นะครับ ถ้าผลักไปสุดแล้วก็ขึ้นจะเป็น เกียร์ถอยนะครับแต่ถ้าเอาลงก็เป็นพิเศษครับ นี่ครับตามนี้เลย เห็นบ่ มืด ตามมันเถอะ ส่วนผมก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ผมสออยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม สออะไรครับ สอใจเย็น <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเติมก๊าซปากช่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่หน้าพระใหญ่ครับบีบแตรก่อน สาธุลูกหลานเดินทางได้ปลอดภัยเด้อ เกียร์2ครับเปลี่ยนเกียร์3ดีกว่า นะครับ ผมจะไม่ข้ามเกียร์นะครับถ้าเป็นแบบ หันหัวขึ้นเนินนะครับ สิบ่ข้าม อันนี้ก็คือธรรมดาเปลี่ยนเป็นเกียร์4ได้นะครับก็ เลี้ยงคันเร่งเอานะครับ ที่จริงมันรอบมันจะเกินแล้วล่ะครับเนี่ย แต่ผมเลือกที่จะไม่เหยียบไปไง นี่ครับ พอจะเริ่มขึ้น นิดนึงก็เริ่มเหยียบไป นะครับ รอบเครื่องให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ บอกยังไงคือเอาเฮ็ดให้แบบ เสียงรถมันมอนนะครับ ให้เสียงรถมันนิ่มภาษาอีสานก็ให้เสียงรถมันมอนอย่าให้เสียงรถมันบืน เกียร์2ครับ เข้ายากเนี่ย บางทีถ้า เอาบ่ได้ล็อกมันกับว่าเข้านะครับ นี่ครับ สำหรับท่านไหนที่เป็นแล้วก็ ไม่เป็นไรครับผมเลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับสำหรับผู้ใดว่าท่านเป็นก็อาจจะมีประโยชน์แก่คนที่ยังไม่เป็นนะครับ คนที่เขายังไม่มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดนี้นะครับ ส่วนผู้ใดที่เป็นแล้วเก่งแล้วก็บ่เป็นอย่างครับผมเลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ธรรมดานี่ขึ้นเกียร์3ก็ได้นะครับรถเรามันเครื่องมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ36เนาะ นะครับแต่ผมเลือกที่จะค่อยๆขึ้นนะครับ ทำไมถึงค่อยๆขึ้นก็คือ เลี้ยง ความร้อนมันด้วยนะครับ ถ้าเขาอัดรถมากเกินไปบางที ฝาหม้อน้ำฟงโดงเลยเฮ็ดจังได๋ <laughs> ฝาสูบฟงออกจากกันเลยเฮ็ดจังได๋ เลือกที่จะค่อยๆขึ้นนะครับ ครับแห้งครับขับคอยอันใดมันนี่ห้างก้อนกันพวกเจ้าเอา <laughs> นั่นแหละ ถ้าเกิดมันห้างมันเพมาเอาสิไปขับซ้าย รักษาเอาตัวเนาะ นี่ครับเกียร์3เกียร์3ปกติมันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็มันจะมาอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ คือผลักอย่างนี้มันก็เด้งขึ้นมาอยู่ระหว่าง3กับ4แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงอีก เป็นเกียร์4ครับ นี่ เกียร์สี่แล้วครับผม มาฟังเสียงเกียร์ high กันครับ high ก็คือเกียร์กระต่ายตัวเนาะ เกียร์ ตบครับปึ๊บ ตบแล้วก็ปล่อยว่างนิดนึงแล้วก็ดันเลย นะครับ ฝนเหมือนจะตกเลยครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศร้อนนะครับข้างนอก แต่ดีที่เราทำแอร์มาใหม่ครับ สบายใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะไป ถ้าเดี๋ยวผมโทรถาม พวก เขาเจ้าอยู่ทางบ้านก่อนเขาเจ้าได้งานบ่นะครับพวกพีเอนะครับ มีงานมีอะไรไหมแต่ ถ้าผมมีมืออื่นน่าจะได้เสียเงินหลายบาทอยู่ครับมืออื่นนะ เพราะเป็นอย่างวันนี้ น่าจะผมว่าจะเอารถหกล้อไปล้างแอร์ครับพี่น้องนะครับว่าจะล้างระบบมันเลย นะครับ เดี๋ยวตนผู้เฒ่ามันย่ามเพิ่นขับนะครับ มันฮ้อนพี่น้องคัน ขับรถมันฮ้อนมันบ่เป็นตาขับเลยแม่นว่าท่านผู้ชมว่า อากาศร้อนๆเอาๆเนี่ยโอ้ยไปจอดทิ่มรถแล้วไป ดีที่ของผมมันยัง มีแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างระบบเลยล่ะมื้ออื่นก่อน ถ้าไม่มีงานนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปแล้วกันเดี๋ยวลองโทรถามพ่อผมก่อน เดี๋ยวตนเราตัวพี่น้องนะครับเราแห่งอายุหลายแล้ว จริงผมไม่อยากให้แกทำหรอกครับ แต่แกอยากไปนะครับ เชื่อว่าแหละผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆครับ เพิ่นอยากซอยเพิ่นอยากหาซอยนะครับ ถ้าผมทำได้ ผมจ้างคนผมก็จ้างได้นะครับ แต่ผมบ่มีคนนี่แหล้วความหมาย ให้น้องเมียไปขับมันก็บ่ขับแหม ก็แล้วแต่มันเด้อเนาะ ให้น้องใส่นะครับน้องมันก็ขับบ่เป็นอีก จับใส่มือทุกอันทุกอย่างก็บ่เป็นน้องก็ได้ลูกชายก็แล้วเลย ไม่มีคนช่วยครับ มีแต่พ่อผมผู้เดียวที่ซอยผม แต่อย่างว่าล่ะว่าลูกชายมันก็ยังเล็กอยู่ เมื่อไหร่มันคิดได้มันก็สิว่าดอก หรือแล้วแต่มันครับ ผมบ่หัวซามันแล้ว เป็นยังไงกับเรื่องของมัน พรุ่งนี้น่าจะได้เสียตังค์ถ้าไม่มีงานนะเดี๋ยวผมจะเอาไปทำ ว่าแต่ว่าเกิน5,000เห็นเลย โอ้คือให้หลายแท้วะเดีย เกียร์5ครับผมลืมเลย นะครับเกียร์5กับหันหัวขึ้นหม้อนะครับ รอบเครื่องตก เปลี่ยนเป็นเกียร์3ครับอย่าให้รถจอดนะครับท่านผู้ชม ถ้ารถจอดถอนตอครับบอกไว้เลยไม่ขึ้นครับ ถ้ามันจอดต้องเหยียบเบรกต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์1นะครับ ถ้ารถเล็กก็เปลี่ยนเป็นเกียร์พิเศษนะครับ เกียร์2ครับ ถ้าเป็นรถเล็กอ่ะถ้าเป็นเครื่อง26อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกียร์1หรือพิเศษก็ได้นะครับ แต่ถ้า36เกียร์1ขึ้นได้ครับสบาย นะครับ ถ้ารถจอด แต่นั่นพวกเจ้าเคยได้ยินว่าขึ้นเขาอ่ะเปลี่ยนเกียร์ให้ทันเด้อสันเพิ่นนี่ว่ามีแต่เนาะ มาแต่เปลี่ยนเกียร์ทันบ่มีปัญหานะครับ ที่ว่าถอนตอถอนตอนี่ก็คือเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันนะครับ นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าถอนตอ ถอนตอไปอย่างคือถอนตอ สีวางเลยรถมันไหลลงนะครับ รถไหลลงแล้วทีนี้เราไปเหยียบที่จะเดินหน้านะครับ ถ้ากำลังรถไม่ถึงนะครับมันก็จะเด้งหัวมันก็จะเด้งอยู่กับที่เต้ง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 เผลอๆอาจจะไหลลงด้วยซ้ำนะครับเห็นว่าที่เขาเจ้าว่ารถตกเขาตกเขาประมาณเนี่ยนั่นแหละครับ คือมันไม่ขึ้นแล้วก็นี้มันถอยหลัง มันไหลลงหม้อวะนี่พวกเจ้าเลี้ยวทันว่าเอาไส้ไปขวาขวาไปไส้อะ บ่ว่าจะขันเทียบเด้อมันไหลอ่ะ ถ้ามันไหลลงอย่างนี้นะครับบ่ว่าจะ10 ล้อ คอยว่าเลี้ยวพวงมาลัยบ่ทันน่ะมันก็ มีสิทธิ์ขันบ่ไหลมาตำรถฟังทางขวากะ ไหลลงข้างทางครับนั่นแหละครับ อันตรายเหมือนกันครับท่านผู้ชมแต่ถ้าผู้ใดเขาเจ้ามีประสบการณ์มันก็บ่ยากสำหรับเพิ่นเนาะแต่ว่าเขา ประสบการณ์เรายังน้อยนะครับเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็จอดเรียกเลยครับ รถผู้ใดเขาเจ้านั่นเพิ่นก็สิจอดซอยเขาดอกนะครับเรียก100 คันผมว่ามันต้องมีจักคันแหละที่เพิ่นจอดซอยเขาอ่ะ บ่มีผู้ใดแรงน้ำใจปานนั้นดอก ไม่ขึ้นนะครับความร้อนยังปกติ นะครับ สบายสบายนี่แหละครับพี่น้อง แต่ขึ้นแบบใจเย็นๆนะครับปกติมอนี้เกียร์3ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเลือกที่จะใส่เกียร์2ไง นะครับคือไม่ดันรถไม่ฝืนรถนะครับไปเรื่อยๆ นะครับผมก็จะไปอย่างนี้แหละวันนี้จะไปกินข้าวเลี้ยงอยู่บ้านครับพี่น้องบุญแล้วอย่าคุยอย่าคุยดิ <laughs> <laughs> ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเติมปากกาปากซองก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม เป็นอย่างคืออัดคลิปตอนนี้คือเสียละ10 นาทีนี่ก็หยอดรถนะครับ มันไม่ใช่อะไรนะครับคือมันตัดต่อยาก <laughs> ผมบอกเลย ถ้านี่ก็ช่วยได้ลงก็ช่วยได้เบื้องนี่อีกโดนอยู่นี่ครับ ส่วนที่ตัดต่อแล้วนะครับมันหลายนาทีความจำมันก็หลายนะครับ โทรศัพท์ผมราคาถูกธรรมดาล่ะพี่น้องยอมรับรถล่ะ <laughs> นะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ